นี่ อาร์ตี้จะออกไปข้างนอกกับแม่เหรอ
เราไม่ได้ช้อปปิ้งด้วยกันนานแล้วนี่ครับ
พี่ๆเขาไม่อยู่บ้านให้เรากวนละสิ
คนมีแฟนเนี่ยน่าเบื่อครับสู้เอาเวลามาอยู่กับแม่ไม่ได้ได้ทั้งของใหม่โดยไม่เสียตังค์สักบาทสบายจะตายครับ
ให้มันจริงเถอะ อย่าให้เห็นเชียวนะว่าเห็นผู้หญิงคนอื่นดีกว่าแม่
คนอย่างอาร์ตี้เนี่ยไม่มีหรอกครับ
พูดเองนะ ทั้งอิดทั้งเทมเนี่ยไม่ได้ดั่งใจแม่สักคน หวังว่าอาร์ตี้เนี่ยจะทำให้แม่สมหวังบ้างนะลูก
แน่นอนครับ
อาร์ตี้ลูกรักความหวังสุดท้ายของแม่
อาร์ตี้ แกต้องเข้าใจนะว่าแม่นะพลาดจากพี่สองคนมาละ คราวนี้คงถึงตาแกแล้วแม่จะต้องเปลี่ยนวิธีเพื่อชนะแกให้ได้แน่ๆ
แล้วพี่จะให้อาร์ตี้ทำไงอ่ะ
อย่าไปกลัวดิ แกคนรุ่นใหม่นะคือตัวความหวังเลย อย่ายอม
โอ๊ย นี่มันแม่หรือแม่มดเนี่ย
อาวุธที่แกต้องมีเนี่ยคือความเข้มแข็งท่องเอาไว้นี่คือชีวิตเราจะให้คนอื่นไปใช้ได้ยังไงไปลุย
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ อาร์ตี้ยังต้องพึ่งเขาอยู่นะ
โอ้ย เอางี้ดีกว่า อย่าหาว่าทำนิสัยแบบแม่เลยนะ ถ้าจะต้องใช้เงินเพื่อชนะแคมเปญนี้ก็บอกมา พี่กับไอ้เทมใจให้แกเอง ถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการต่อสู้
พวกพี่ก็แค่อยากเห็นอะไรสนุกๆอะ คู่แท้อย่าแพ้แม่เด็ดขาด ไป
ถ้าทีม support พร้อมอาร์ตี้ก็พร้อมอาร์ตี้จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ไม่ยอมแพ้แม่เด็ดขาด
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉันไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน